สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกันสามช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกานะครับ เราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาจะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรกหมายเลขแปด หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขสาม หมายเลขสอง และหมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านนะครับ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สี่แปด สี่สาม แล้วก็ สี่ห้า นะครับ เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขสอง หมายเลขแปด หมายเลขสาม และหมายเลขหนึ่ง เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสม ไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ ก็จะมี สี่สอง สี่สาม แล้วก็ สี่ห้า นะครับ เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษ เยอรมัน รัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามนะครับ ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกานะครับ จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสี่ หมายเลขศูนย์ หมายเลขหก หมายเลขเก้า และหมายเลขห้า เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกานะครับ ท่านสามารถนำทั้งหกทั้งห้าตัวเลขนี้ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่านนะครับ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่นะครับ ก็จะมีสี่ศูนย์แล้วก็สี่หกนะครับ เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลข ในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขเด่นให้อีกด้วยนะครับ สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนงนะครับ และผมยังได้เปิดสอนวิชา โหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษเพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลขชั้นสูง และสูตรจากเลขศาสตร์นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ